มันดูดอีกแล้ว
มันสิแก้วหยังมันก็
เ
ซาดูดแล้ว
มันเป็นหยังคือมักดูดมือ มา มานี่ <laughs> เออ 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 เจ็บ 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 เออ มันบ่แม่นนมเด้น่
ะ ล้างมือออกเว้ย น้ำลายมันเหนียวคือหยังนี่ ล้างมือเท่าใดก็บ่ออก
มันคิดว่ามันเป็นอิหยังเกาะ แม่มันเนี่ยเนาะ แต่น้อยๆนะ มันบ่แม่นนมเด้น่ะ มือคน <laughs> มา มา <laughs> เออ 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 เจ็บ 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 มันหิวนมบ่ ยังกินข้าวอิ่มอยู่
มันเป็นแนวนี้แหละ กินข้าวอิ่มมันก็เป็นแนวนี้
เลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว
เออ เจ็บ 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 พอแล้ว พอแล้ว